ขวาได้โอเคครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องขวาอีกสักนิดนึง มั่วดิมนั่นแหละฮะถึงได้มั่วข้อสอบเก่งฮะโอเคฮะซ้ายบ้างซ้ายบ้าง อ่ะแล้วก็ขวา เฮ้ย ถ้าเกิดสมมุติผมเดาถูกนี่ผมเล่นลอตเตอรี่ได้เลยเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นแบบกระโดดสายรุ้งกันนะฮะแล้วรู้สึกว่าแบบนี้เนี่ยฮะจะมี dropper ด้วยเช่นกันฮะก็คือเราต้องกระโดดจากที่สูงลงไปข้างล่างโดยที่เราไม่ตายนะฮะสายรุ้งมีความสวยงามฮะซึ่งแบบนี้ฮะใช่คนไทยสร้างฮะดังนั้นฮะเราจะต้องสนับสนุนแบบคนไทยสักนิดนึงนะฮะแบบนี้สร้างโดยคนที่ชื่อว่าเสนคุงนะฮะ user ID ตามนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยฮะแล้วแบบนี้ถามว่ามีอายุแล้วใช่ไหมแบบนี้ก็เหมือนเขามี Update ใหม่ด้วยเช่นกันฮะแล้วก็มีคนเล่นค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรฮะดังนั้นไม่เล่นไม่ได้แล้วเราไปเริ่มกันเลยเย้พอเริ่มมาแล้วเป็นยังไงไหนดูซิโอเคครับชัดเจนฮะสายรุ้งคือคำอธิบายชื่อ map เขาก็เขียนอยู่ใช่ไหมว่าแบบ this map is rainbow ใช่ไหมฮะนี่ครับสายรุ้งชัดเจนเลยฮะไหนดูซิฮะมีอะไรบ้างเบื้องต้นก็ยังไม่มีอะไร map นี้สร้างโดยคนที่ชื่อว่า Lovely เสนคุงโอเคครับนั่นแหละฮะก็ตามนั้นฮะนี่คือเจ้าของ map ใช่ไหมฮะสวัสดีฮะ ไหนดูสิฮะเขามีของอะไรขายบ้างสามารถซื้อของได้ถ้าอยากจะสนับสนุนคนทำ map ก็สามารถซื้อของเขาได้อะไรอย่างนี้ก็เป็น map แนวใหม่เหมือนกันนะปกติ map กระโดดสายรุ้งเนี่ยมันก็จะกระโดดกลางอากาศใช่ไหมคราวนี้คือมันแบบเป็นอุโมงค์สายรุ้งโอเคก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่จริงๆ map นี้เนี่ยฮะมันก็เขาสร้างกันมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะแต่ก็เหมือนแบบเขาก็ Update เรื่อยๆดังนั้นฮะก็มาดูซิว่าเป็นยังไงฮะอันนี้ผมได้ใช้เทคนิคพิเศษนิดนึงนะฮะปกติ map อันนี้เนี่ยฮะมันมีเพลงใน map ด้วยนะแต่ว่าผมใช้เทคนิคจึ๊บๆนิดนึงนะฮะเอาเพลงออกได้นะฮะก็บอกคนทำ map นิดนึงนะฮะเวลาทำ map ผจญ วู้เกือบตายแมว <laughs> เวลาทำแบบผจญภัยอ่ะช่วยหาปุ่มปิดเพลงด้วยเถอะนะฮะมันลำบากคนทำคลิปนะฮะ <laughs> นั่นแหละแล้วบางครั้งแบบมันเป็นเพลงที่แบบชวนง่วงนอนอะไรอย่างนี้ไงฮะเราก็จะแบบเอาเพลงของเราใส่เข้าไปแทนอะไรอย่างนี้โอเคฮะกลับมาเรื่อง Mini World ของเรากันต่อฮะผ่านนะฮะมันมีทั้งหมดกี่ด่านเขาก็ไม่ได้บอกเหมือนกันนะก็ คิดว่า30ด่านแล้วกันนะฮะ ก็ โอเค แอก ไม่น่าเลยเฮ้ยแบบนี้เขามีเวลาจำกัดด้วยนะเนี่ยฮะเขามีเวลาจำกัดอยู่ครึ่งชั่วโมงอ่ะดังนั้นเราก็จะต้อง รีบสักนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้ฮะดีๆดีๆเอ้ย what the mail เอาใหม่อีกหนึ่งเทคนิคฮะก็คือเรายืนตรงนี้แล้วเราค่อยวิ่งเป็นเทคนิคที่ดีฮะโอเคครับลง โอ้แต่ลงอย่างนี้มันก็เลือดลดเหมือนกันนะเนี่ย แอกนะฮะจะตายแมวอยู่แล้วฮะงับงับงับ แอก ชีวิตหนอมันลำบาก โอเคฮะวิ่งไปชืด ปึ๊ก เหมือนเขาทำให้ง่ายขึ้นด้วยนะผมจำได้ว่าตอนที่ผมโหลดแมปอันนี้มาครั้งแรกเนี่ยพื้นไม่เท่ากันแล้วคือแบบโอ้ยากกว่านี้เยอะเลยอันนี้คือง่ายกว่าเดิมเยอะมากเลยฮะโอเคฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ตายอุ้ยไม่ยังไม่ตายรีบรีบกินอาหารก่อน รีบกินก่อนเดี๋ยวตายแมว แอกโอเคฮะยังรอดเซ ปึก ผมว่าวันนี้เราต้องมีตายอีกรอบหนึ่งอะ ไม่ได้ตกพื้นตายนะกระแทกพื้นตายมากกว่าโอเคฮะ เอ้ยตรงนี้ขี้โกงได้ไปแล้วครับเราข้ามไปแล้วบ๊ายบายไม่ต้องลงบันไดให้เสียเวลาอย่างนี้ไงลงบันไดแล้วเสียเวลาเสียเวลาเนาะเนาะเนาะฮัดฮัดฮัดชิว <laughs> นิสัยไม่ดีเลยนะฮะอย่าไปตบเขานะฮะเจ้าของคนทำ map ก็เปิดร้านค้าฮัดชิวอุ้ยอุ้ยสวัสดีฮะเจ้าของ map <laughs> เจ้าของ map ลงไปแล้วนะฮะ ช่วงนี้โควิดอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนฮัดชิวอะไรก็เอามือปิดนิดนึงเข้าใจไหมฮะไม่ใช่ไปฮัดชิวใส่เขาแล้วเขากระเด็นหนีไปแบบนี้ไม่เอานะฮะไม่ดีฮะยิ่งยอดโควิดสูงๆแบบนี้ก็เอานะกลับมาเรื่อง Mini World ของเรากันต่อฮะสุดยอดจริงๆเลยอันนี้เขียนว่าอะไรฮะตัว M มิ นิ มินิ W Mini World โอเคฮะเขาเขียน Mini World ถามจริงเหอะฮะมองจากข้างบนก็มองไม่เห็นหรอก เพราะอะไรฮะมันมีสายรุ้งบังอยู่อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆใน Mini World นะฮะคือ Mini World เนี่ยมันก็มีเครื่องมือที่ช่วยในการทำ map เหมือนกันนะคืออย่างใน Minecraft เนี่ยมันก็จะมีพวกแบบระบบเสริม World Edit อะไรอย่างงี้ใช่ไหมใน Mini World ก็มี World Edit เหมือนกันนะแต่เป็น World Edit ภายใน Mini World ซึ่งถามว่าใช้ยากไหม <laughs> ก็ไม่ใช้ง่ายนะฮะก็ใช้ยากนั่นแหละฮะแหมพูดให้มันยากเย็น ใช้ง่ายไหมก็ไม่ได้ใช้ง่ายมันก็คือใช้ยาก เฮ้ map มาแนวนี้อีกแล้วมีบล็อกข้างบนนั่นก็คือพื้นข้างล่างตรงนี้ล่องหนนะฮะอ๋อใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองฮะเทคนิคนี้ เอาใช่ป่ะล่ะทุกๆ map สายรุ้งเนี่ยมันจะต้องมีบล็อกล่องหนลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะแล้วเราก็แบบผ่านได้อย่างง่ายดายอะไรประมาณนี้เพราะเราเล่นสายรุ้งมาเยอะมากนะฮะ โอ้โหสายรุ้ง you spin my head right round right round ผ่านแล้วรู้สึกข้างหน้าเหมือนจะเป็นด่านตอบคำถามซึ่งผมเกลียดด่านแบบเนี้ยโอ้ยตายแล้วอะไรเนี่ยฮะ What is the name created คนสร้างแมปชื่ออะไร created มันต้อง creator ลูก <laughs> ตอบ คนสร้างแมปชื่ออะไร ชื่อ Lovey กับ Le ต่างกันไงอะ L O V E L Y L O V E L Y L O V E L Y เอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไงอะ ต่างกัน ที่ผมตาถั่วหรือยังไงมันต่างกันยังไงอะ พิมพ์เล็กเหรอ อ๋อมันต่างกันที่พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่อ๋อแล้วใครจะไปสังเกตไม่ทราบฮะ <laughs> ชื่อพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กใครจะไปสังเกต ช่วงต้นแบบจำได้ป่ะมันมีป้ายอยู่ผมก็ไม่ได้จำ พิมพ์เล็กมั้งโอเคฮะก็ลองดูฮะโอเคครับชัดเจนครับ ไม่ใช่นะฮะใครจะไปจำปกติเราก็แบบ lovely อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะฮะโอเคฮะพิมพ์ใหญ่ฮะชัดเจนคำถามต่อไป save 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 คำถามต่อไป map นี้ชื่ออะไร Parkour Mini กับ Parkour Mini World Parkour Mini เดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา คือสภาพเมื่อกี้นะฮะก็คือเราซื้อของออนไลน์ถูกต้องป่ะฮะแล้วของเขาไม่มีแล้วเขาก็มาให้เรากดยกเลิกให้คือมันเสียเวลาเราป่ะใช่ไหมคือแบบมันไม่มีของมันก็ควรไม่แบบคือของไม่มีอ่ะก็ควรเอาออกจากเว็บ Shopee ไม่ก็ Lazada ใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบพอแบบสั่งไปของไม่มีโทรมาลูกค้ารบกวนกดยกเลิกให้หน่อยค่ะ ขอโทษครับหงุดหงิดหงุดหงิดก็มันทำโค้ดคูปองผมเสียหลายรอบแล้วไอ้นี่ก็หนึ่งในนั้นเหมือนกันนะฮะโอเคครับกลับมาเรื่อง Mini World ของเรากันต่อนะ <laughs> แบบนี้ชื่ออะไรนะฮะก็ Parkour Mini ผมจำได้ฮะเราอ่านตอนช่วงต้นคลิปอยู่โอเค คนสร้าง map เป็นเพศอะไร แล้วผมจะไปตรัสรู้ไหมอ่ะคนสร้าง map ชื่ออะไรอ่ะชื่อเลวี่เลวี่ผู้ ความรักผู้หญิง ผู้หญิงอ่ะ โอเคครับเลวี่ผู้ชายนะฮะใครจะไปตรัสรู้เธอไม่บอกว่าเรา <laughs> คนทำแบบไม่บอกว่าเธอเพศอะไรแล้วเราจะไปรู้ป่ะโอเคครับเพศชายนะฮะ Parkour Mini อีกรอบหนึ่งเพศชายคำถามต่อไปมีผู้ช่วยกี่คน How many helper ผู้ช่วยกี่คนมี3กับ5ผมจำได้ว่ามันมีแค่เพียงป้ายเดียวซึ่งป้ายใน Mini World เนี่ยมันน่าจะเขียนได้แค่ 3-4 บรรทัดมั้งแล้วก็โอเคครับน่าจะ3คนครับเย้ <laughs> อย่างน้อยก็มีความสังเกตนิดนึงเอ๊ะเอ๊ะถึงแม้ว่าผมตาถั่วผมก็ยังได้อยู่นะ What the name of all helper ผู้ช่วย ชื่ออะไร <sighs> นี่คือเป็นการยัดเยียดให้เราจดจำเขาใช่ไหมเนี่ย อ่ะแจ็คแป๊บโทขวัญเองอ๋อ ผมจะ ไปรู้ไหมอ่ะ ฮะฮัลโหล อ่ะผมจำได้ผมหรือจำได้คือมันคุ้นๆว่ามันมีคำว่านุ้ยอยู่น่าจะมั้งนะเพราะว่าคนที่ชื่อนุ้ยเขาก็เคยทำแบบ Mini World หลายแบบอยู่อาจจะมาช่วยสร้างก็ได้มั้งไม่รู้ดิฮะหรือคนละนุ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> มั่วเก่งมากเลยโอเคครับคำถามต่อไปฮะคนสร้าง map ชอบสีอะไร แล้วดูคำว่า answer เขาสิฮะ A S N answer แซวแซวนะฮะเขาสะกดผิดจริงๆแหละคนสร้าง map ชอบสีอะไรแล้วผมจะไปรู้ไหมเนี่ยชอบสีฟ้าหรือสีม่วงตัวละครของเขาสีฟ้าดังนั้นเขาอาจจะชอบสีฟ้าก็ได้เอามา1 2 3โอ้มั่วนิ่มเก่งจริงๆเลยฮะนั่นไงตัวละครสีฟ้าของเขาอันนา นั่นแหละฮะนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงชอบสีฟ้าเดานะฮะ Don't touch me อย่าเชื่อฉันอย่าเชื่อฉันเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร อย่าเชื่อฉัน แล้วเราจะต้องเชื่อหรือไม่เชื่อฮัทฮัทฮัทชิวโอเคครับเราอย่าไปเชื่อเขานะฮะเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครรักดีนางห่วงใยรักแท้แน่จริงใช่ไหมคนทำแบบฮัทชิวเชื่อฉัน <laughs> ผมเราแบบโอ๊ยปวดหัวกับคนทำแบบนี้จริงๆเลยเนี่ยคือคำถามแต่ละคำถามอะไรครับเนี่ยไม่เมื่อกี้โทรมาใช่ไหมผมก็เลยบ่นไปว่าแบบเนี่ยของคุณไม่มีคุณก็เอาออกจากร้านสิมันทำคนอื่นเสียเวลาอะไรประมาณเนี้ย ยกเลิกให้แล้วมันต้องแบบนี้ไม่ใช่ว่าแบบลูกค้าคะรบกวนยกเลิกให้หน่อยค่ะเน่ อ้าว ว่าแต่โวยวายขอโทษเฮ้ยมันหงุดหงิดจริงนะคิดสภาพนะท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้สถานการณ์ผมนะปกตินะโค้ดส่วนลด30 บาทเราก็เคืองใจเราใช่ป่ะแต่อันเนี้ยโค้ดส่วนลด700 บาทผมอะไอ้ร้านค้ามันทำพัง700 บาทคิดสภาพนะ700 บาททำอะไรได้บ้างฮะกินบุฟเฟ่กินก๋วยเตี๋ยวซื้ออะไรได้ตั้งเยอะแยะ700 บาทพังขอบคุณมากนะครับก็ จำเอาไว้นะฮะ จำคำพูดผมไว้นะไปซื้อร้านค้าเวลาก็จะหมดโอ๊ยอยากบ่นก็อยากบ่นอ่ะตายก็ตาย ไปซื้อ Shopee หรือ Lazada ร้านค้าไหนแล้วสินค้าเขาไม่มีอย่าไปกดยกเลิกให้มันเข้าใจไหมโดยเฉพาะถ้าเกิดใครใช้คูปองนะ อย่าไปกดยกเลิกให้มันเด็ดขาดเข้าใจป่ะฮะเพราะอะไรฮะถ้าเรากดยกเลิกเนี่ยเราจะเสียคะแนน account เราเข้าใจไหมแล้วเกิดสมมติเรากดยกเลิกบ่อยๆเนี่ยเราจะโดนระงับบัญชีซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของเราเข้าใจไหมมันเป็นความผิดของร้านค้าดังนั้นก็ปล่อยให้ร้านค้าโดนหักคะแนนไปอย่าไป โอเคครับแล้วเราก็ตายนะฮะเราจะหยุดการบ่นนะฮะคือผมเป็นคนที่บ่นเก่งมากโดยเฉพาะเจออะไรพวกนี้นี่บ่นได้ทั้งวันนะครับบอกเลย น่าไปจัดรายการเนาะรายการแบบเล่นเล่นไปบ่นไปอะไรประมาณเนี้ยฮะใช่ไหมมันน่ามากเลยสมัยก่อนมันก็จะมีรายการทีวีเก่าๆแก่ๆนะชิมไปบ่นไปแต่ว่าอันนั้นมันเก่าแล้วล่ะนะเด็กรุ่นไหนไม่รู้จักหรอก ของผมเล่นไปบ่นไปเอ้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดี บ่นทั้งวันเจ็บคอทั้งวันนะโอเคครับ save นะฮะเหลือเวลาอีก17นาทีนะฮะเอาละครับถึงด่านหนามเรียบร้อยฮะเรารู้สึกคนทำแบบดูเขาลดเลือดเราเหลือแค่เพียง50นะฮะก็คือถ้าเกิดสมมุติเราโดนหนามเยอะๆเราก็จะตายแมวคือตอนแรกเรามีเลือดเหลือ100นั่นแหละฮะเราก็ต้อง โอเคเราค่อยๆกระโดดทีละขั้นเข้าใจไหมกระโดดทีละขั้นแบบนี้จึ๊บกินขนมปัง กระโดดทีละขั้น ขนมปัง ไอ้หนมทีละขั้นขนมปังกินจะ จะตายแมวก็วันนี้แหละ ขอเลือดเพิ่มแป๊บนึงโอเคจึ๊บนี่โอเคผ่านแล้ว save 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 รีบ save เลยฮะโดยเร็ว แบบนี้พาเหนื่อยเหลือเกินฮะโอเคฮะเราก็มาด้านหลังตัวนี้ไม่มีอะไรฮะชีวิตสบายง่า มันไม่เท่ากันใช่ไหมจึ๊บโอเคฮะนี่ไงอ่ะกระโดด2บล็อก1บล็อก1บล็อก save นะฮะ PC กับ PE ฮะนานี่ อย่าบอกนะว่าเราจะต้อง double jump แมวเหอะผม double jump ไม่เป็นถึงผมจะเป็นแมวแต่ผมก็ไม่สามารถไต่กำแพง โอ้ได้ไงเนี่ย อย่าถามผมนะว่า double jump ยังไงคือคนที่เล่น Mini World บ่อยๆนะฮะมันจะ double jump กันเป็นแต่ว่าผม ช่วยผมด้วยผม double jump ไม่เป็น โวยวายก็มันไม่ ก็ดูสภาพดิคือเนี่ยกระโดดอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นใบไม้ดูนะ ชิด อู้โอเคก็กว่าจะขึ้นได้ก็อย่าถามผมว่าทำยังไงลองไปฝึกฝนกันดูฮะกดสตาร์ทอะไรกด spacebar กดกระโดดมั่วๆเดี๋ยวก็ได้เองนะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ก็กระโดดแบบ เล่นในมือถือไปแล้วกัน Mini World เป็นเกมที่มหัศจรรย์ฮะสามารถไต่กำแพงได้อันนี้เป็นข้อผิดพลาดของเกมมั้งไม่รู้เหมือนกันฮะแล้วเขาก็ไม่คิดจะแก้แล้วคนไทยก็กระโดดกันเก่งมากเลยนะฮะคนไทยเก่งเรื่องเล่นเกมอยู่แล้วเนาะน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 ะผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเกม Trail Runner ตอนแรกอ่ะคนไทยเล่นเกมเก่งถูกต้องป่ะฮะแล้วเขาเนี่ยฮะผมไปเล่น Trail Runner ต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราเล่นเก่งใช่ไหมแบบใช้แบบ phase jump อะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยฝรั่งก็หาว่าเราโกงคือแบบฉันไม่ได้โกงฉันแบบฉันเล่นเก่งอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคทำไมมัน กระจกมันชอบล่องหนเนาะผมไม่เข้าใจ Mini World เลยเขาก็ไม่คิดจะแก้ฮะไม่ต้องแก้หรอกฮะมันเป็นสีสัน <laughs> มันเป็นสีสันเป็นสีสันที่ทำให้เรานั่งเล่นไปบ่นไปได้นั่นแหละครับ save ครับเย้เลย เลือก โอ้ no อย่าบอกนะผมต้องมานั่งเล่น Squid Game ในเนี่ยไม่เอานะเอ๊ะเอ๊ะเอาแล้วครับเอาแล้วฮะซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดีขวา ขวาได้โอเคครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องขวาอีกสักนิดนึง มั่วนี่ นั่นแหละฮะถึงได้มั่วข้อสอบเก่งฮะโอเคฮะซ้ายบ้างซ้ายบ้าง อ่ะแล้วก็ขวา เฮ้ย ถ้าเกิดสมมุติผมเดาถูกนี่ผมเล่นลอตเตอรี่ได้เลยเนี่ยโอเคฮะอ่ะขวาอีกนั้น คือเข้าใจไหมแล้วผมก็ไม่ได้จำด้วยว่ากระโดดอะไรมาคือเข้าใจไหมคนทำแบบมันจะต้องแบบมีซึกซักซึกซักนิดนึงเราควรจะ ตรงตรง เฮ้ยถ้าถูกนี่ ตายแมวเลยโอเคอะเราควรทำไงต่อดีอ่ะ ซ้ายบ้างแล้วกัน เฮ้ย ตายแมวแล้วตายแมวแล้วเราควรจะตรงหรือซ้ายเอาเลยฮะ เอาไงดีซ้ายหรือขวาดีเอาไงดี คือมันอาจจะกระโดดได้สองทางหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเอาจริงมันควรจะได้แค่เดียวแหละซ้ายหรือขวาดีอ่ะเอาไงดีอ่ะช่วยด้วยอย่างเงี้ยลอด รู้ว่านี่เกม Mini World แต่นี่เกมไหมครับลอดทำไงดีอ่ะออกมาผิดเกมอ่ะลูกอ๋อโอเคฮะซ้ายหรือขวาเนี่ยคือถ้าเกิดเดาถูกนี่แบบผมไปเล่นหวยได้เลยนะปกติผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อในโชคลาภ ขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้าย ขี้เกียจอ่ะเอาไงดีอ่ะคือมันสลับแบบนี้ขวาแล้วกันขวาแล้วกันขวาแล้วกัน <laughs> ทำไมชีวิตนี้ไม่เคยจะเดาอะไรได้ขนาดนี้มาก่อนเลย คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราลงไปข้างล่างใช่ไหม ใช่ ทำไมถึงเดาเก่งขนาดนี้โอ้ เดี๋ยวนะนี่มีกี่ข้อ1 2 3 4 5 6 7โอ้โห มี7ข้ออารมณ์ประมาณแบบสอบ7ข้อได้7คะแนนเต็มโดยที่ไม่ได้อ่านหนังสือ โอ้โหอย่านะเวลาสอบต้องอ่านหนังสือเสมอนะโอเคครับผ่านครับเย้ อ๋อเป็นแบบ dropper นะก็คือด่านสุดท้ายนั่นแหละที่เขาโฆษณาไว้ว่าเป็น dropper สายรุ้งอ่ะเราก็มาดูกันสักนิดนึงแล้วกันฮะว่าจะเป็นยังไงฮะ มันน่าตื่นเต้นขนาดเมื่อกี้เลยหรือเปล่าก็อารมณ์ประมาณเหมือนแบบเดาข้อสอบเราได้คะแนนเต็มโดยที่ไม่ได้อ่านหนังสือสักแอะอะฮะมันเป็นอารมณ์แบบนั้นเลยฮะโอเคฮะ dropper ใช่ไหมฮะด่านสุดท้ายเย้ ด่านสุดท้ายแต่แดนแต่แดนแตนเอ๊ะก็แค่โดดตรงกลางปะมันก็ไม่มีอะไรปะไม่มีอะไรปะอ่ะถ่ายรูปสักนิดนึงแล้วกันฮะมันคือปกคลิป ผ่านแล้วใช่ไหมน่าจะผ่านแล้วล่ะหมดแล้วไหมหมดแล้วโอเคครับจบ map เรียบร้อย จบ map อันนี้ฮัตชิวจริงนะตอนแรกเราแบบฮัตชิวใส่คนทำ map ใช่ไหมแต่ตอนนี้ฮัตชิวจริงแล้วโอเคครับจบแบบไปที่เรียบร้อยแล้ว สุดยอดเดินเข้าไปเก็บดาว ผ่านแล้วอุ้ย ชีวิตนี้ไม่เคยเดาขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่ถึงไอ้ที่เดาซ้ายขวานั่นอันนี้ภาคภูมิใจจริงนะเนี่ยปกติไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงเอ้ยครั้งนี้ดวงมาเต็มนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปทำบุญซะแล้วนะฮะ เขาเรียกไงบุญของคุณได้ใช้หมดแล้วกรุณาเติมบุญนะฮะโอเคฮะก็ถามว่าเป็นแบบยังไงก็ เราจะเขียนรีวิวยังไงดี map กระโดดเล่นเพลินๆคิดอะไรไม่ออกก็รีวิวแบบนี้ไปแล้วกันแต่ขอเขียนหน่อยแล้วกันนะเครื่องใจตรง ด่าน ตอบคำถามเท่าขีด underscore ขีด เหงื่อตกนิดนึงนี่ฮะมันเครื่องใจตรงด่านตอบคำถามจริงนะคือเราจะไปตรัสรู้ไหมคนทำแบบเพศอะไรคือแบบฉันต้องรู้ไหมคนทำแบบชอบสีอะไรอ่ะพอเดาได้อยู่สีจากตัวละครอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมแต่ว่าแบบคนทำแบบเพศอะไร ก็เพื่อความบันเทิงนะโอเคครับคอมเมนต์เลยเย่จบกันไปอีกหนึ่ง map นะฮะ map กระโดดสายรุ้งแล้วก็ map dropper อีกหนึ่ง map นะฮะก็ map นี้ฮะสร้างโดยคนที่ชื่อว่าเสนคุงนะฮะ user ID ตามนี้ฮะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยฮะยังไงก็ตามคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะบ๊ายถ้าชอบคลิป Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย